โซสาลีการชนีจะโล ราการชนีจะโล รา
มานี่มาหนึ่งไปไหนอะลูกจ๋า ลงเลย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 อันนี้ไม่ต้องสูงเกินลูก
ไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นนะคะโอเค ถ้าไม่ไหวบอกกูนะ ไปลูก ไหวไหม ก้าวมือปล่อยปล่อยไปปึ๊บปล่อยไปลูก นี่ยึดเลยซ้ายไปซ้ายไป ไป ไป
ไปเลย
จับด้วยลูกจับด้วย ไม่ได้บอกนะ ลงเลยลูกลงเลยครับ ลงเลยจ้ะลงเลยจ้ะ
พอตรงนี้ปุ๊บไปต่อตรงนี้เลย
เดี๋ยวลูกมาเนี่ย
ฉันเห็นมันเป็นใจ วันที่มันคือเจอ ลงเลยลงเลย พระอาทิตย์กลางแสงจะ ออกไป ไปถึงฟ้า
ถือดีๆถือดีๆเชือกรองเท้าผูกก่อนนะ เดี๋ยวเหยียบเชือกรองเท้าเชือกรองเท้าผูกก่อนลูกเชือกรองเท้าก่อน
ไอ้ตุ่มตัวเปียกตุ่มตัวเปียกตุ่มตัวเปียกไอ้เสื้อตัวเปียกเสื้อตัวเปียกเสื้อตัวเปียกแมงตับเต่าออกลูกทางหลังเป็นแมงเอีย โอ้แมงอีนุงแมงอีนุงแมงอีนุงไปต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ ติดใจใส่กันจะเข้าถึงนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตา กันเป็นประจำลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจ หรือไม่ชื่นชำ ขอจงยกโทษถ้อยคำที่คงเรียงล้ำที่บอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันธนา ผมคนบ้านป่าใช่ว่าจะไม่หวานซึ้งใจ
ได้โอกาส มาที่